สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินสวยนะครับ ที่อุดรนะครับอำเภอเพ็ญตำบลสุมเส้านะครับ เนื้อที่ 13 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับ ตรงไปทางอำเภอเพ็ญนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เข้าซอยไปนะครับ จุดสำคัญคือใกล้วัดรวมธรรมนะครับ เป็นที่ดินเหมาะกับการเกษตรนะครับ ปลูกปาล์มปลูกอ้อยมันสำปะหลังนะครับ เข้าซอยไปประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่แปลงนี้เป็นที่หัวมุมนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นหัวมุม ติดถนน2ด้านนะครับ ที่สวยมากนะครับ ดินดี เหมาะสำหรับการเกษตรนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ พอตรงเข้ามาในซอย 1 กิโลจะเป็น สามแยกนะครับ ที่สวยมากเลยนะครับ มองไกลๆก็เหมาะสำหรับ เพาะปลูกนะครับ หาก ท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับผม เบอร์ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ก็โทรมาได้นะครับ ผมดูแล้วว่าที่เหมาะมากครับสำหรับทำเกษตรแล้วก็ราคายังไม่แพงนะครับ ตรงนี้นะ น่าสนใจมากเลยนะครับ พามาเดินดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาเพิ่งไถเสร็จนะครับ เป็นดินร่วน ดินปนทรายนะ สวยมากเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการทำบ้านสวน ทำ เกษตร นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ